สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา PHP สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำการเรียนรู้พื้นฐานนะครับบนหน้าเว็บเพจด้วยการสร้างปุ่ม Submit นะครับในภาษา HTML ครับเรามีการเรียนรู้การสร้างฟอร์มด้วยการใช้ภาษา HTML นะครับสำหรับการสร้างในส่วนของหน้าเว็บเพจขึ้นมานะครับโดยที่ฟอร์มก็จะเป็นส่วนที่ทำการรับข้อมูลนะครับก่อนที่จะส่งไปให้เซิร์ฟเวอร์ทำการประมวลผลนะครับแน่นอนครับเรามีการและในขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของปุ่มนะครับที่ใช้ในการส่งข้อมูลนะครับโดยที่นะครับ HTML ก็จะมีแท็กคำสั่งนะครับสำหรับการใช้ในการสร้างปุ่มนะครับนั่นก็คือแท็กคำสั่งที่ชื่อว่า input นะครับแท็กคำสั่ง input นะครับสามารถที่จะกำหนดประเภทได้ตามความต้องการนะครับ input type นะครับเป็น property ที่ใช้ในการกำหนดประเภทของกล่องข้อความที่เราต้องการที่จะให้ปรากฏบนหน้าเว็บเพจนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของ input type text นะครับก็คือการกำหนด property นะครับที่เป็นลักษณะของกล่องข้อความแบบ text input type password นะครับก็จะเป็นการกำหนดนะครับในส่วนของการป้อนข้อมูลในส่วนที่เป็น password นะครับ input type radio นะครับก็จะเป็นการสร้าง choice ที่เป็นการเลือกในลักษณะของ choice ที่เป็นแบบวงกลมนะครับในขั้นตอนนี้ครับปุ่มนะครับก็จะเป็น type ที่ชื่อว่า submit นั่นเองนะครับ input type submit นะครับมี property ที่เราจะกำหนดให้แสดงผลนะครับก็คือ property value นะครับโดยปกติแล้ว property value นะครับจะเป็นการส่งข้อมูลไปยังอีกหน้าเว็บเพจหนึ่งหรือว่าส่งข้อมูลไปหาเซิร์ฟเวอร์นะครับแต่ถ้าเราทำงานกับ input type ที่เป็นในส่วนของ submit นะครับ value ตัวนี้ก็จะเป็นข้อความที่ปรากฏบนกล่องนั่นเอง เราสามารถที่จะกำหนด value เป็นอย่างไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ login นะครับหรือว่าเราจะพิมพ์เป็นภาษาไทยสมัครสมาชิกนะครับหรือว่าเป็นการกำหนดชื่อบนปุ่มนะครับได้ตามความต้องการ โดยเราจะกำหนดจาก value นะครับซึ่งก็จะแตกต่างจาก value ของ option นะครับที่เราได้มีการเรียนรู้ในขั้นตอนที่ผ่านมานะครับเพียงแค่เราใช้คำสั่ง tag input type submit นะครับกำหนดชื่อของปุ่มนะครับด้วย property value นะครับเราก็สามารถที่จะนำปุ่มมาใช้งานบนหน้าเว็บเพจได้นั่นเองนะครับก่อนที่จะปิดท้ายด้วยแท็กคำสั่ง input การทำงานของปุ่มนะครับเราสามารถที่จะเห็นผลการทำงานได้ชัดเจนนะครับเมื่อทำงานร่วมกับแท็กคำสั่งฟอร์มในภาษา HTML ซึ่งเราจะได้เรียนรู้ในขั้นตอนต่อไปนะครับครับสำหรับ source code ผมก็จะทำการแทรกในส่วนของตารางนะครับและใช้คำสั่ง tag input นะครับกำหนด property ของ type ให้เป็น submit นะครับเพื่อที่จะทำการทดลองสร้างปุ่มนะครับบนหน้าเว็บเพจ ในที่นี้ครับบรรทัดที่ ห้าสิบห้า ถึงบรรทัดที่ ห้าสิบแปด นะครับ ก็จะเป็นการใช้คำสั่ง tag tr นะครับสำหรับการแทรกแถวเพิ่มขึ้นในตารางบนหน้าเว็บของเรานะครับ ผมทำการแบ่งคอลัมน์ออกเป็น สอง คอลัมน์นะครับ เพื่อรักษาระยะของตารางให้มีสัดส่วนที่เท่ากันนะครับ ต่อจากนั้นครับในคอลัมน์ทางฝั่งซ้ายมือครับ ผมใช้แท็กคำสั่ง input นะครับกำหนด type ให้เป็น submit นะครับ ตัวอักษรสีแดงนี้ก็คือ property ของ HTML นั่นเองนะครับต่อจากนั้นครับทำการกำหนดค่าของ value นะครับเป็นค่าเท่ากับ register ซึ่ง register นี้ก็จะแสดงบนปุ่มนะครับ เมื่อเราทำการรันบนเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ปิดท้ายแท็กคำสั่งนะครับด้วยการ slash นะครับ input นั่นเองทำการ save source file ครับ และทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์เพื่อดูผลของการรันนะครับ เห็นได้ว่ามีปุ่มปรากฏนะครับต่อจากในส่วนของตารางนะครับ ซึ่งเราได้ใช้แท็กคำสั่ง tr นะครับในการที่จะทำการแทรกแถวเพื่อที่จะใส่ปุ่ม register นั่นเองนะครับ ปุ่ม register จะทำงานได้อย่างชัดเจนนะครับ เมื่อทำงานร่วมกับ tag form เพื่อที่ทำการส่งข้อมูลไปให้เซิร์ฟเวอร์ประมวลผลนั่นเอง ซึ่งในขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะมาเรียนรู้นะครับในเรื่องของการใช้แท็กคำสั่ง form สำหรับการส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับขั้นตอนพื้นฐานนะครับในการเรียนรู้การสร้างปุ่มนะครับด้วยการใช้แท็กคำสั่ง input นะครับ type submit ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ